สวัสดีจ้าท่านผู้ชมค่ะ FC ทุกท่านนะจ๊ะ มื้อนี้หันจะเอาบรรยากาศให้เบิ่งสองซีกค่ะ ซีกนี้เนี่ยออกจะแดด ซีกนี้แดด แดด แดดมาแล้วค่ะ แดดนะคะ ซีกนี้เนี่ยลม ลมมาแล้ว แต่ซีกนี้ฝนตกนะคะ ฝนมาแล้วค่ะ มาแล้วค่ะ มาแล้วค่ะ ฝนตกมาแล้วค่ะ ฝนตกลม ก็เลยขึ้นมาข้างบนบัดนี้ ฝนตกลมนะคะเนี่ย ลมพัดเลย ลมพัดแฮง ฟ้ามาเหลื่อมพร้อม ย้านทางใต้นะ ก็เลยขึ้นมาข้างบนดีกว่า ฝนตก ฟ้าร้อง ไม่ต้องร้องหรอก ตกเฉยๆ ก็ได้ มื้อหนึ่งมีสามฤดู เมื่อวานก็สามฤดู มื้อนี้สามฤดู มื้อนี้ หว่างตอนเช้านะ เย็นๆ จักหน่อย ตอนเที่ยงมา แดดๆ ฮ้อนๆ เดี๋ยวนี้บ่าย 2 บ่าย 3 ฝนตก นี่ สามฤดูนะคะ วันหนึ่งนะ วันหนึ่งจะมีสามฤดู อากาศ ตก ลม ลมตก แดดร่มลมตก เปิดหน้าต่างก่อนนะ มันจะลมไหม เปิดหน้าต่าง อึ๊บ โม เปิดหน้าต่าง ไม่ลม ไม่ลม เปิดหน้าต่างไม่ลม ตกตามก้อนเมฆบ่ ทางนี้บ่คือหลายแท้ ทางนี้หลายหลาย มืดมาเลยนะทางนี้นะ ทางนี้เนี่ยมืดมาเลย โอ้ ลมมาแล้ว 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 โอ้ ลม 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 ดูนะ เสียงฟ้าอีก โอ้ย เสียงฟ้าคำรามมาแล้ว เดี๋ยวลมพุ้นนะ ลม ฝนฮอดไสแล้ว ฝนตกตามก้อนเมฆประมาณนี้ มื้อนี้ก็บ่ได้ไปอีกแล้ว ถ่ายบรรยากาศท้องทุ่งนา สองมื้อละ เดี๋ยว โอ้ โอ้ เสียงฟ้า โอ้ โอ้ย ฟ้าฮ้อง ฟ้าฮ้องแล้ว มืดๆ อันน่ะ ว่ามืดฝนได้ ว่ามืดฝน คือขาวๆ มา โอ้ อย่าลมเด้อ อย่าลมหลาย อย่าลมหลาย ลมค่อยๆ ตกอย่างเดียว อย่าเอาลมมา ไม่เอาลมค่ะ เอาแต่ฝนนะคะ ขอแต่ฝนนะคะ เทวดาฟ้าดิน ขอแต่ฝนนะคะ ลมไม่เอานะคะ ปกติค่ะ ตกมาปกติ ตกมาหามต้นไม้ต้นตอก สดชื่น หน่อไม้พุ้นแหล้ว พุ้นหน่อไม้ออก หำมาหำหน่อไม้ หน่อไม้ออก ต้นไม้ หน่อไม้ป่ง ไผ่กิมซุงป่งป่งป่งออกมาเลยแหละ ฝนตกใส่แล้วจะเอาฝุ่นมาใส่ บำรุงเอาหน่อ เอาแหนง แกง มายามเดือนเมษา เอาหน่อไม้อัน หน่อไม้อยู่ในสวนเลย มันต้องไปหา หดน้ำจักหน้อย หดน้ำ 10 มื้อเทื่อหนึ่ง เอาฝุ่นใส่ เอาเฟืองไปใส่ปกไว้ มาแล้ว มาแล้ว แม่นบ่ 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 มาแม่ แม่นบ่ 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 ฝน ฝนหรือลม มาเลยค่ะ อย่าลมนะคะ ธรรมดานะคะ ไม่ต้องลมค่ะ เอาเฉพาะฝนนะคะ ขอฝนอย่างเดียวค่ะ โอ้ แม่นี่พอดี ฮอดพี้ละฝน ฝนมาฮอดพี้ละ อ๋อ แห้ง แห้ง แฮงเติบ มันแฮงเติบ แฮง แรงแรง หลังจากฉลองวัดแล้วละ ฝนตกได้บาด ฝนตกใส่ต้นไม้ต้นตอก หมากม่วงหมากมัน ตามก้อนเมฆบ่หรือจั่งใด ตามก้อนเมฆเลยแฮงอีหลี แฮงอีหลี แฮงเอาหลอบ่ เอาเฉพาะฝนนะคะ ไม่เอาลมนะคะ ตกม่วนๆ ตกงามๆ เด้อค่ะ โอ้โห โห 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 เป็นหยัง โอ้ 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 ค่อยแฮะ ลมพัด น่ารักจัง แฮง โอ้ หามาเบื่อ ปิดหน้าต่างแล้วค่ะ ฟ้ามาบเหลื่อมแมบๆ อยู่ ฟ้ามาบเหลื่อม มันคือมาบเหลื่อมกลางเว็น มันก็มาบเหลื่อมทุกทางอะเนาะ ทุกที่แหละเนาะ มันตก ฝนตกยามไหนมันก็มาบเหลื่อมเนาะ ฝนตก ฟ้ามาบเหลื่อมแมบๆ วันนี้ตามเคย ออกนอกบ้านไม่ได้แล้ว ฝนตกแล้ว ดีแต่ได้ถ่ายแมคโครเนาะ ถ่ายแมคโครละ ได้อันลงยูทูบตลอดนะ เพราะว่าจั่งอันบ่ได้ห่าง เพราะหั้นหายไปหลายดนละ ย้านเอฟซีลืม เดี๋ยวท่านผู้ชมจะลืมสาวบ้านดอนก่อน แล้วหาถ่ายบรรยากาศต่างๆ มาให้เบิ่ง ตอนช่วงนั้นนะบ่ได้ถ่ายโดนเนาะ หน่อยลืมกันได้เนาะ อย่าลืมกันก็แล้วกันนะคะ โอ้ย เสียงฟ้า เสียงฟ้าร้อง โอ้ ฟ้าร้อง ฟ้าครึ้ม ฟ้าก็ดี คลิปนี้ก็ให้ชมแค่นี้ก่อนนะคะ ติดตามคลิปต่อไปได้จ้า ขอบพระคุณท่านมากนะคะ ท่านผู้ชม โชคดีจะเป็นของท่านนะคะ ขอให้ทุกคนโชคดี ปลอดภัย ปลอดภัยจากอุบัติเหตุ ปลอดภัยจากสิ่งแวดล้อม ปลอดภัยจากโควิด เดินทางไปไสมาไสก็ให้ปลอดภัย สุขภาพแข็งแรง โชคดีทั่วหน้ากัน คิดเงินได้เงิน คิดทองได้ทอง เลี้ยงงัวก็ให้แพร่ เลี้ยงควายก็ให้ได้ลูกหลายๆ เฮ็ดนาก็ให้ได้ข้าว เลี้ยงปลาก็ให้ได้กำไร ให้ทุกคนโชคดี ให้ทุกคนปลอดภัย ห่างไกลจากโควิดเด้อจ้ะ ขอให้ทุกคนโชคดีเด้อ อย่าเจ็บอย่าจนนะคะ มีตังค์ใช้เยอะๆ จ้า โชคดีทั่วหน้ากันเด้อพี่น้อง อยู่ใต้ฟ้าอย่ากลัวฝน อยู่ใต้ฟ้าอย่ากลัวฝน เกิดเป็นคนอย่ากลัวผี ขอให้ทุกคนโชคดี เฮงๆ ปังๆ ร่ำรวย ให้ถูกหวยถูกรางวัล นอนฝัน โชคดีมีชัยทั่วหน้ากัน โชคดีทุกคนเด้อจ้ะ ขอบคุณหลายๆ สำบายดี บองซู ขอบพระคุณมากนะจ๊ะ สวัสดีจ้า